Action
นี่ครับเกือบแจ้งนะพี่น้อง ซ้อมก่อนครับซ้อมก่อนครับ
เอาเล่นน้องมึงด้วยเล่นน้องมึงด้วย
ไอ้บอลไอ้โก้เลยจ้ะเอามายังพันได้ใส่เกียร์อยู่
อ้าวว่านอ้าวอ้าววัสดุวัสดุวัสดุเที่ยว ว้าวโคตรอ้วนก็ไปอ้าว ว้าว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  ซิกแซกครับ
อันนั้นเอาไว้ยังเหรอ
เออเล่นมาเลยเล่นมาเล่นมา ใส่ละฟุตบอล เยซูโซ นี่บอลกันเลย
สู้บ้านสาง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 
สู้ ครูยอดบ้านช้าง
มันให้จัดครับ
เอาดูลองแลนไปดูฟิตเอาไป เออเอามาต่อกันไปเร็ว เอาเฮ้ยสู้สู้สู้ เฮ้ยดูเฮ้ย
แพ้ทีมด้วยเด้อ
เอาเอาบอลไว้แม่
บอลไว้เอาบอลไว้
แพ้ทีมด้วยเด้อ
เออ เอาประตูแม่มาตั้งไว้นี่
ดูหน่อย
เออแมน
เจ็บเลย
แมนบ่
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตีลังกาเอวเคล็ด
ใช่เหรอบายบายเด้อ
บ๊ายบาย
บายบายไม่สนเลย
กล้องคือสัตว์เลยวะ
กล้องระดับ
กล้องอันนี้
เด็กหงยิ้มหน่อย
มันกล้องกูหน่อยเลย